One News ตรงไปตรงมา
ถ้าเกิดพูดถึงภูทับเบิกเนี่ยหลายคนจะต้องนึกถึงภาพแบบแปลงกะหล่ำปลีใหญ่โตสวย
อืมครับ
อยู่บนภูเขาอากาศดีๆ แต่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนเราได้นำเสนอเรื่องราวของภูทับเบิกที่ตอนนี้ถูกนายทุนรุกที่สร้างรีสอร์ทนะคะ แปลงกะหล่ำปลีสวยๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีละ
ครับ
เราส่งผู้สื่อข่าวลงไปสำรวจแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยทางกรมป่าไม้เขาจัดสรรให้ชาวเขาทำไร่แล้วก็ทำสวนต่างๆ รวมถึงอยู่อาศัยนะครับ แต่ว่าเมื่อมีรีสอร์ทบุกรุกเข้าไป ล่าสุดก็สั่งรื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ในวันนี้เราจะพาไปดูวิถีชีวิตของชาวเขาว่าทุกวันนี้วิถีชีวิตของเขาเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนอย่างไรบ้าง ติดตามจากรายงานครับ
เสียงเครื่องจักรกำลังเร่งทำงานอย่างเต็มกำลังเพื่อสร้างรีสอร์ทนับสิบหลังไว้รองรับนักท่องเที่ยวให้ทันช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง เต็นท์นับร้อย รีสอร์ทหลังคาแดงเขียวฟ้าสีสันแสบตาเล็ดลอดออกมาจากสายหมอกที่ปกคลุมภูทับเบิกและไร่กะหล่ำปลีของชาวม้งที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ แปลงกะหล่ำปลีเล็กๆปลูกคั่นระหว่างรีสอร์ทสองแห่งบนภูทับเบิกติดป้ายราคาถ่ายรูปคนละยี่สิบบาทไว้ด้านหน้าแปลง เจ้าของแปลงกะหล่ำปลีนี้เล่าว่าแม้จะมีคนมาติดต่อขอเช่าที่ไปทำรีสอร์ทแต่เธอยืนยันขอเก็บพื้นที่ส่วนนี้เอาไว้ให้กับครอบครัวได้ปลูกกะหล่ำปลี แม้วัตถุประสงค์ของการปลูกกะหล่ำปลีในวันนี้อาจเปลี่ยนไปจากแต่ก่อน เธอเก็บค่าถ่ายรูปสำหรับนักท่องเที่ยวเพราะถือเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆและการเข้ามาถ่ายรูปเช่นนี้อาจส่งผลให้แปลงผักของเธอเสียหายไปด้วย
มีลูกมีหลานเยอะแล้วก็ไม่มีไร่ทาน ทานกะหล่ำทานหากิน ไม่ทางแล้วก็ไม่มีกะหล่ำมาดูมาเที่ยว
ส่วนความคิดของจูแซ่โลวัยหกสิบปีคนนี้ก็ไม่ต่างกัน ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตามความเปลี่ยนแปลงของภูทับเบิก เขาเปลี่ยนอาชีพจากปลูกกะหล่ำปลีมารับจ้างดูแลทำความสะอาดสถานที่บริเวณลานกลางเต็นท์มากว่าเจ็ดปีแล้ว เขาเล่าว่าหลังจากที่นี่เริ่มมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นทำให้เขาเปลี่ยนอาชีพมาเป็นพนักงานทำความสะอาดได้รายได้วันละสามร้อยบาทแทนที่จะทำการเกษตร แม้บางปีที่กะหล่ำปลีได้ราคาดีแต่ด้วยอายุที่มากขึ้นกับการเกษตรที่ยังต้องฉีดพ่นปุ๋ยและสารเคมีเมื่อมีทางเลือกอื่นเขาก็ยอมได้ค่าจ้างน้อยกว่าเพื่อสุขภาพที่ดีกว่า
แล้วชีวิตเปลี่ยนไปเลยไหมคะลุงจู
ก็เปลี่ยนไปมาก
ก็เปรียบว่าเรามาอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อะไร มีแต่ เรา มาอยู่ที่นี่ก็สบายสบายใจ
แต่สำหรับครอบครัวของนิดานุ ชาวเขาเผ่ามงที่เกิดและเติบโตบนภูทับเบิกแห่งนี้ เขายังคงอาชีพการเกษตรเป็นหลัก แต่ช่วงฤดูท่องเที่ยว เธอและครอบครัวเช่าเพิงริมถนนหน้ากว้างราว สิบ เมตร ในราคา สี่หมื่น บาทต่อ สาม เดือน เพื่อนำผักทั้งกะหล่ำปลี แครอท ฟักที่ปลูกเอง ส่วนผลไม้เมืองหนาวที่รับมาจากเมืองจีน วางขายให้กับบรรดานักท่องเที่ยวเป็นรายได้เสริม เธอเล่าว่าแม้เธอจะเกิดและเติบโตที่นี่แต่ทั้งแปลงผักและร้านค้า
ว่าไงจ๊ะน้องดาวกับน้องดา
เธอยังต้องเช่าพื้นที่เพื่อทำมาหากิน การที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา จะยิ่งทำให้เธอสามารถค้าขายได้ดีขึ้น แต่ครอบครัวของเธอยังคงมีอาชีพหลักคือการปลูกกะหล่ำปลีและผักอีกหลายชนิด เพื่อส่งขายที่ตลาดผักหล่มสักในจังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากที่พักหรือว่าบริเวณรีสอร์ทบนภูทับเบิกนะคะ ห่างออกมาประมาณ สิบ กิโลเมตรค่ะ เราก็จะพบกับไร่กะหล่ำปลีนะคะ ที่มีพื้นที่กว่าพันไร่นะคะ ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือวิถีชีวิตของชาวม้งอย่างแท้จริงนะคะ ชาวบ้านที่นี่ไม่ได้กังวลเรื่องการพัฒนาอย่างที่เราพูดคุยกันนะคะ แต่ว่าพวกเขาค่ะคาดหวังเรื่องของการบริหารจัดการในพื้นที่ให้ที่นี่นะคะ กลายเป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ
One News ตรงไปตรงมา